วันนี้พามาดูเซเว่นสาขาที่เล็กที่สุด นี่เลือกแล้ว เดี๋ยวสินค้าก็จะลงมา มาแล้ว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  ปึ๊บมาแล้วครับ ลงมาแล้ว นี่มาแล้วครับ โอเคได้แล้ว วิธีการซื้อนะครับ ก็มันก็จะมี หน้าจอให้เลือกนะว่าเราจะเลือกอะไรจะเอาอะไร เลือกได้เลยนี่ มีทั้งขนมนมอาหาร เครื่องดื่ม
ใส่เป็นแบงค์นะ
ได้ เนี่ย หน้าจอเขาเป็นทัชสกรีน สามารถเลือกได้เลย เอาเลือกเลยครับจะเอาอะไรเลือกเลย มีน้ำมีโอ้เยอะแยะเลย ขนม ของเยอะแยะเลยเอาอะไรครับ
นะ
เดี๋ยวนะแสงมันสะท้อน เลือกอะไร
เอาขนมอ่ะ
เอาขนม
ขนมก่อน
ก็เลือกเลยเลือกเมนูขนมเลย มีปาปริก้ามีอะไรอ่ะ ทาโร่เท่าแก่น้อย เยอะแยะเลย
เอา
เลือกเลย เลือกสินค้าเลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินแต่ที่เราเลือกเลยเงินสดเลยอ่ะ
เงินสด ใส่ไหนคะ
แล้วก็ใส่แบงค์เข้าไป30 บาทนะ
แล้วก็
แล้วก็ใส่เหรียญทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาโอเค
โอเค นี่เรียบร้อย รอเลยจ้า มาแล้วครับโน่นโน่นโน่นสินค้า มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปุ๊บ มันจะเอาผิดไหมเนี่ยไม่ผิดนะไม่ผิดครับมาแล้ว ปุ๊บแล้วก็รอไฟเขียว นี่ไงแล้วเปิดฝาครับได้มาแล้วหยิบเลยหยิบเลย นี่ครับได้มาแล้ว
ท่าเรือเกาะยาว
30 บาท
ท่าเรือไปเกาะยาว
เซเว่นสาขาที่เล็กที่สุด
เซเว่นเดือด
ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ